สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้มาลองของอีกแล้วครับนะก็เป็นตัวนี้เป็นไฟนะครับนะเป็นไฟ led นะครับใส่รถนะคือผมจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะบางทีมันลากเรือกลางคืนแล้วมันมองไม่เห็นนะมันก็ต้องใส่ติดไว้นะครับสนนราคาก็ห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะครับรวมส่งนะเขาจะมาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นห่อกันกระแทกนะครับ ครับเรามาแกะดูนะครับว่าจะมีความเสียหายไหมนะ สองถุงนะครับ นะมีโบปิบูบี้นิดหน่อยนะครับนะนี่ครับตามสภาพเลย นะครับเราลองมาเปิดดูกันเลยครับว่าข้างในเสียหายไหมนะ อ่าโอเคครับ ก็ไม่เสียหายนะ เป็นไฟสองแถวนะครับตัวเล็ก นะ ก็เดี๋ยวมาลองต่อไฟกันเลยครับ เอาครับเรามาลองกันเลยนะครับนะ ก็นี้ไฟบวกอันนี้ไฟลบ อันนี้เลยดีกว่า อ่า ก็ค่อนข้างจะสว่างนะครับ สว่างใช้ได้เลยนะครับนะ นี่นะครับก็ตัดตัดขอบค่อนข้างดีนะครับนะ อ่านี่นะครับนะก็ตัดขอบค่อนข้างดีนะครับนะตัดขอบก็คือว่าการตัดขอบด้านบนนะครับมันไฟมันจะไม่ไปแยงตาชาวบ้านนะ นะเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นบีมชัดเจนดีนะครับ นะ ก็ใช้ได้เลยครับ เป็นไฟลำพุ่งตรงนะ นะเดี๋ยวลองติดกลางคืนแล้วยังไงแล้วเดี๋ยวมาลองดูอีกทีครับ ที่แถมให้มานะครับก็คือน็อตกับขายึดขายึดสองอันนะครับแล้วก็น็อตนะน็อตสองตัว นะฮะน็อตเอ่อน็อตสั้นนี่สองตัวนะครับนะน็อตยึดเนี่ยนะครับสองตัวแล้วก็น็อตยึดกับฐานอีกสองตัวนะฮะนะแล้วก็ประแจด้วยครับตัวหนึ่ง นะ นี่นะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะผมเจาะแล้วก็ตาเกลียวเลยนะเพื่อให้ยึดให้แน่นหนานะครับ อย่างเงี้ยจะได้ไม่ไม่ขยับไม่คลอนนะ เวลาโดนลมโดนอะไรนะครับ นะก็เดินสายไฟมาประมาณนี้นะครับเดินสายบวกสายลบนะครับมาเข้า เดินไฟนะครับมาเข้ารีเลย์นะโดยที่บวกลบนะบวกลบก็ต่อกับ บวกนะครับต่อขาสามสิบนะครับขาสามเอ่อขาแปดสิบเจ็ดเนี่ยมาเข้าไฟบวกแบตเตอรี่ นะ แล้วก็ขาลบมาเข้านี่เลยเข้าขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับนะส่วนขาสั่งงานเนี่ยมันจะเป็นขาแปดสิบห้า แปดสิบหก นะครับแปดสิบห้า แปดสิบหกข้างหนึ่งนะครับนะต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่นะไม่จำเป็นต้องมีขั้วนะครับข้างไหนก็ได้นะแปดสิบหกก็ได้แปดสิบห้าก็ได้นะครับแล้วเอาแปดสิบห้าเนี่ยไปผ่านสวิตช์ สวิตช์สั่งงานที่หน้าคอนโซลรถนะครับนะโดยเอาไฟบวกจ่ายให้มัน นะครับแค่นั้นแหละครับนะเสร็จเรียบร้อยง่ายๆเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาประกอบกระจังหน้ากันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนะเสร็จเรียบร้อยใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองขยับขยับดูนะครับถ้ามันหลวมก็ดันเข้าไปดีๆ อ่าเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวคืนนี้ไปเทสกันครับ